เพื่อนๆนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเสียงจากธรรมชาติเฮาเนาะนะคะ ความเป็นอยู่ของบ้านเฮาสมัยแต่กี้นะคะ เพื่อนๆจ้ากับพากันไปไล่ตั๊กแตนลงไฮ่นานะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงธรรมชาติบ่ค่ะ แม่เล็กยืนอยู่ท่ามกลางต้นนะคะ ในยามเย็นๆนะคะ สบายสบายสไตล์แม่ใหญ่เล็กเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆนะคะ ได้หยังเตรียมไว้มีความสุขความสุขพี่น้องจ๋านะคะ ตอน แซมแซะแซมแซะนะคะ ถ้าเป็นแถวค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเสียงจากธรรมชาติเฮาเนาะนะคะ ความเป็นอยู่ของบ้านเฮาสมัยแต่กี้นะคะ หาตั๊กแตนนะคะ ไปหาหอยนะคะ ตั๊กแตนเราได้จากไหนนะคะ ถ้าฝนตกลิ้นน้ำท่วมคันแท่นาเก็บใส่ถุงใส่ ภาชนะเฮาที่นำไปเนาะนะคะ ได้ใส่ตอนใส่ไส้กันนะคะ ไปสอนนะคะ ไปสอนนะคะ ไปสอนกันยามมื้อแลงนะคะ ก็ได้กุ้งได้ปลามาหาตั๊กแตนนะคะ ไปหาหอยนะคะ ตั๊กแตนเราได้จากไหนนะคะ ถ้าฝนตกลิ้นน้ำท่วมคันแท่นา เพื่อนๆจ้ากับพากันไปไล่ตั๊กแตนลงไฮ่นานะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงธรรมชาติบ่ค่ะ แม่เล็กยืนอยู่ท่ามกลางทหารแรงเนาะนะคะ เมื่อนี้แม่เล็กกับมาพบปะเพื่อนๆนะคะ ใน ช่วง ค่ำๆนะคะ ในยามเย็นๆนะคะ สบายสบายสไตล์แม่ใหญ่เล็กเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆนะคะ ได้หยังเตรียมไว้นะคะ เพราะว่าสมัยแต่กี้บ่อึดแนวอยากแนวกินนะคะแม่เล็กกะ หาอยากหากินนะคะ ตามน้ำชีเฮาเนาะนะคะเก็บใส่ถุงใส่ ภาชนะเฮาที่นำไปเนาะนะคะ ได้ตกลงมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะ เสียงรถเสียงลาก็วิ่งผ่านเนาะแม่เล็กมายืนอยู่ใกล้ถนนนะคะจูบเนาะนะคะ เฮาก็เอามาเฮ็ดอาหารการกินได้นะคะ ได้กบได้เขียดกันนะคะ อาหารท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะถ้าฝนไปจูบเนาะนะคะ เฮาก็เอามาเฮ็ดอาหารการกินได้นะคะ ได้กบได้เขียดกันนะคะ อาหารท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะถ้าฝนค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นเสียงจากธรรมชาติเฮาเนาะนะคะ ความเป็นอยู่ของบ้านเฮาสมัยแต่กี้นะคะ ในยามเย็นๆนะคะ สบายสบายสไตล์แม่ใหญ่เล็กเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆนะคะ ได้หยังเตรียมไว้อะ เพื่อนๆจ้ากับพากันไปไล่ตั๊กแตนลงไฮ่นานะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงธรรมชาติบ่ค่ะ แม่เล็กยืนอยู่ท่ามกลางต้นไม้จูบเนาะนะคะ เฮาก็เอามาเฮ็ดอาหารการกินได้นะคะ ได้กบได้เขียดกันนะคะ อาหารท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะ ถ้าฝนมีความสุขความสุขพี่น้องจ๋านะคะ ตอนธรรมชาตินะคะ เสียงนกนะคะ เป็นเสียงธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ไปไล่ตั๊กแตนลงไฮ่นานะคะ แล้วเฮาก็เก็บหาตั๊กแตนนะคะ ไปหาหอยนะคะ ตั๊กแตนเราได้จากไหนนะคะ ถ้าฝนตกรินน้ำท่วมคันแท่นา ใส่ตอนใส่ไส้กันนะคะ ไปสอนนะคะ ไปสอนนะคะ ไปสอนกันยามมื้อแลงนะคะ ก็ได้กุ้งได้ปลามา นี่อีก การหากินอีกแบบนึงนะคะ ถ้าเรื่องแรกหัวค่ำพอสาวๆเนาะ กับการไปลงซี่นะคะ การไปจูบเนาะนะคะ เฮาก็เอามาเฮ็ดอาหารการกินได้นะคะ ได้กบได้เขียดกันนะคะ อาหารท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะ ถ้าฝนแซมแซะแซมแซะนะคะ ถ้าเป็นแถวธรรมชาตินะคะ เสียงนกนะคะ เป็นเสียงธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ไปไล่ตั๊กแตนลงไฮ่นานะคะ แล้วเฮาก็เก็บอากาศ ฝนตกรินบ่พี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็ฝนกำลังรินนะคะ บ้านนอกเฮาก็ว่ารินนะย่อยในยามเย็นๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็นการพบปะพูดคุยกันเนาะ บ่ได้มีหยังมากมายดอกค่ะนะคะ เป็นการทักทายกันธรรมดาเฮานี่ล่ะเนาะ บ่ต้องเก็บใส่ถุงใส่ ภาชนะเฮาที่นำไปเนาะนะคะ ได้เอาเนื้อหาสาระหยังมากมายนะคะ สบายๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะ แซมแซะแซมแซะนะคะ ถ้าเป็นแถวได้บักหอยนะคะ ได้บักหอยโข่งหอยปังนะคะ ได้หอยโข่งหอยปังหอยจูบนะคะ บ้านเฮาเอิ้นนะคะ เพราะว่าสมัยแต่กี้บ่อึดแนวอยากแนวกินนะคะ แม่เล็กกะ หาอยากหากินนะคะ ตามน้ำชีเฮาเนาะนี่อีก การหากินอีกแบบนึงนะคะ ถ้าเรื่องแรกหัวค่ำพอสาวๆเนาะ กับการไปลงซี่นะคะ การไปลงไปคราวเดียวก็ได้กุ้งได้ปลานะคะ ได้กุ้งได้ปลามาประกอบอาหารกันเนาะ ทักทายกันนะคะ ธรรมชาตินะคะ เสียงนกนะคะ เป็นเสียงธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ไปไล่ตั๊กแตนลงไหนานะคะ แล้วเฮาก็เก็บจูบเนาะนะคะ เฮาก็เอามาเฮ็ดอาหารการกินได้นะคะ ได้กบได้เขียดกันนะคะ อาหารท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะถ้าฝนสวัสดีในยามเย็นๆนะคะ เพื่อนๆทักทายกันนะคะ วันนี้นะคะ ช่องแม่ใหญ่เล็กหรือช่องบิ๊กมาเธอเล็กมาพบปะกับเพื่อนๆมีความสุขความสุขพี่น้องจ๋านะคะ ตอนค่ะการหาอยากหากินกะอุดมสมบูรณ์พี่น้องนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆจ้ากับพากันไปไล่ตั๊กแตนลงไฮหน้านะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงธรรมชาติบ่ค่ะ แม่เล็กยืนอยู่ท่ามกลางบ้านแม่ใหญ่เล็กสมัยเป็นเด็กเนาะนะคะ ถ้าฝนตกรินๆนะคะ เราก็ไปหาอยากหากินพี่น้องจ้านะคะ ไปบ้านแม่ใหญ่เล็กสมัยเป็นเด็กเนาะนะคะ ถ้าฝนตกรินๆนะคะ เราก็ไปหาอยากหากินพี่น้องจ้านะคะ ไปอาหารแลงเนาะนะคะ เมื่อนี้แม่เล็กกับมาพบปะเพื่อนๆนะคะ ในช่วงค่ำๆนะคะ อากาศฝนตกลิ้นบ่พี่น้องนะคะ ตอนนี้กับฝนกำลังลิ้นนะคะบ้านน้องเฮากับว่าลิ้นนะย่อย เพื่อนๆจ้ากับพากันไปไล่ตั๊กแตนลงไฮหน้านะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงธรรมชาติบ่ค่ะ แม่เล็กยืนอยู่ท่ามกลางตับลงไปคราวเดียวก็ได้กุ้งได้ปลานะคะ ได้กุ้งได้ปลามาประกอบอาหารกันเนาะ ทักทายกันนะคะแรงหัวค่ำนะคะแรงหัวค่ำนะคะ พ่อสาวลาวเขาเอิ้นว่าพ่อสาวลาวเนาะนะคะ ก็มีเอาเนื้อหาสาระอย่างมากมายนะคะ สบายๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะ เอฟใส่ถุงใส่ภาชนะเฮาที่นำไปเนาะนะคะได้เอฟใส่ถุงใส่ภาชนะเฮาที่นำไปเนาะนะคะ ได้จูบเนาะนะคะเฮาก็เอามาเฮ็ดอาหารการกินได้นะคะ ได้กบได้เขียดกันนะคะ อาหารท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะถ้าฝนเพื่อนๆจ้ากับพากันไปไล่ตั๊กแตนลงไฮหน้านะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงธรรมชาติบ่ค่ะ แม่เล็กยืนอยู่ท่ามกลางอาหารแลงเนาะนะคะ เมื่อนี้แม่เล็กกับมาพบปะเพื่อนๆนะคะ ในช่วงค่ำๆนะคะ อาหารแลงเนาะนะคะ เมื่อนี้แม่เล็กกับมาพบปะเพื่อนๆนะคะ ในช่วงค่ำๆนะคะ ธรรมชาตินะคะ เสียงนกนะคะ เป็นเสียงธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆจ้านะคะ ไปไล่ตั๊กแตนลงไฮ่นานะคะ แล้วเฮาก็เก็บจูบเนาะนะคะ เฮาก็เอามาเฮ็ดอาหารการกินได้นะคะ ได้กบได้เขียดกันนะคะ อาหารท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะถ้าฝนนะคะ เพราะว่าสมัยแต่กี้บ่อึดแนวอยากแนวกินนะคะแม่เล็กก็ หาอยากหากินนะคะ ตามน้ำชีเฮาเนาะนะคะจูบเนาะนะคะ เฮาก็เอามาเฮ็ดอาหารการกินได้นะคะ ได้กบได้เขียดกันนะคะ อาหารท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะถ้าฝนไปจูบเนาะนะคะ เฮาก็เอามาเฮ็ดอาหารการกินได้นะคะ ได้กบได้เขียดกันนะคะ อาหารท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะถ้าฝนหาตั๊กแตนนะคะ ไปหาหอยนะคะ ตั๊กแตนเราได้จากไหนนะคะ ถ้าฝนตกลิ้นน้ำท่วมคันแท่นาในยามเย็นๆนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นการพบปะพูดคุยกันเนาะบ่ได้มีหยังมากมายดอกค่ะนะคะ เป็นการทักทายกันธรรมดาเฮานี่แหละเนาะ บ่ต้องแซมแซะแซมแซะนะคะ ถ้าเป็นแถวตกลงมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะ เสียงรถเสียงลาก็วิ่งผ่านเนาะแม่เล็กมายืนอยู่ใกล้ถนนนะคะ เพื่อนๆจ้ากับพากันไปไล่ตั๊กแตนลงไฮ่นานะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงธรรมชาติบ่ค่ะ แม่เล็กยืนอยู่ท่ามกลางต้นบักหอยนะคะได้บักหอยโข่ง